ซื้อไอติมก่อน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  โอ้ เป็นอะไร คุณยายเอากล้วยอีกถุงหนึ่งค่ะนั่งลงนะนั่งลงเอาตะกร้านั่งลงรอคุณยายเดี๋ยวคุณยายเอากล้วยใส่ไปให้เอากล้วยอีกถุงหนึ่งค่ะคุณยายโอ้โหคุณยายค่ะนี่ไม่ปล่อยตะกร้านะคะแม่ๆดูค่ะโอ้คุณยายค่ะคุณยายขอหน่อยค่ะโอ้ยอันนี้คุณยายแถมให้ก่อนค่ะแม่ๆไม่ปล่อยตะกร้าด้วยนะคะโอ้ยไม่ไหวค่ะคุณยายค่ะ ถือจ้าสวัสดียามเช้าวันพุธนะคะแม่ๆเมื่อคืนฝนตกหนักเลยค่ะอากาศเย็นชุ่มฉ่ำฉ่ำใจมากเลยนะคะเช้ามานี่อ้วนยังไม่อาบน้ำค่ะแม่ๆรีบถือตะกร้าไปร้านคุณยายก่อนค่ะยายจ๋าหนูมาแล้วจ้ะ ยายจ๋าหนูมาแล้วจ้ะ <laughs> ดูค่ะแม่ๆถือตะกร้ามาเลยนะคะวันนี้ได้ตะกร้าสวยๆมาเลยหนูจะไปร้านยายใช่ไหมคะโอ้โหเลี้ยวเองอัตโนมัติค่ะแม่ๆไม่ต้องมีใครบอกนะคะหนูไปเองเลยค่ะจุดมุ่งหมายอยู่ หลังคาสีเขียวตรงนี้นะคะ <laughs> ก่อนจะไปนะคะจะผ่านไม่ได้เลยต้นพุทราของหนูค่ะ ขอบพระคุณคุณยายนะคะผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะคุณยายสนับสนุนผลไม้นะคะ น้องมินนี่ค่ะวันนี้ไปช้อปปิ้งเพิ่มอีกนะคะแม่ๆ เดี๋ยวย่ามาส่งนะคะเดี๋ยวย่ามาส่งเนาะค่ะ อันนี้น้องนี่ก็ถ่ายคลิปวิดีโอค่อนข้างเช้าอยู่นะคะแม่ๆเดี๋ยวย่ามาส่งวันนี้มีทั้งย่ามีทั้งผลไม้นะคะวันนี้ไม่ไปจิกยายแล้วนะคะเพราะว่าวันนี้มีคะแนนมาจ่ายยายด้วยนะคะแม่แม่ FC <laughs> วันนี้มีคะแนนมาจ่ายยายแล้วนะคะหลังจากที่ จิกยายเป็นเวลา8 เดือนนะคะ <laughs> คันก้นเหลือเกินค่ะแม่แม่ FC แต่ว่าเกาขนาดไหนตะกร้าก็ไม่ปล่อยนะคะ ถ้ารู้ว่าปล่อยตะกร้าเนี่ยจะไม่ได้ของกินนะคะแม่แม่ ไปเลยค่ะ เช้านี้อากาศสดชื่นแจ่มใสมากเลยค่ะถึงจะมีแดดแต่ว่ามันเย็นนะคะแม่แม่ฝนตกเนาะค่ะ ไปกันเลย <laughs> รถตอนเช้าเช้าแบบนี้ก็จะเยอะๆหน่อยเนาะค่ะเขาก็ไปหากับข้าวหา ต่างๆกันเนาะค่ะแม่ๆอ่ะอ้วนไปแล้วค่ะ อ้วนไปไม่รอใครแล้ว พ่อจ๋าเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ <laughs> แต่แม่ๆสังเกตดูนะคะตะกร้านี่จะไม่ปล่อยเลยนะคะ รถนะคะพ่อจ๋ารถนะ ต้องระวังรถด้วยเนาะค่ะแม่ๆ โอเคค่ะ อ้วนสวนเลนหรือเปล่าเนี่ย <laughs> อ้วนสวนเลนนะคะอ้วนสวนเลน พ่อจ๋าต้องแอบทางซ้ายเรามาผิดเลน เรามาผิดเลน เดินไปตรงเลยเด้อวันนี้จะไปช้อปปิ้งข้างหน้านู่น ไปข้างหน้าไปซื้อไอติมก่อนไปซื้อไอติมก่อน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 ซื้อโอ้ เป็นอะไร คุณยายเอากล้วยอีกถุงหนึ่งค่ะนั่งลงนะนั่งลงเอาตะกร้านั่งลงรอคุณยายเดี๋ยวคุณยายเอากล้วยใส่ไว้ให้เอากล้วยอีกถุงหนึ่งค่ะคุณยายโอ้โหคุณยายค่ะนี่ไม่ปล่อยตะกร้านะคะแม่แม่ดูค่ะ โอ้คุณยายค่ะคุณยายขอหน่อยค่ะ โอ้ยอันนี้คุณยายแถมให้ก่อนค่ะแม่แม่ไม่ปล่อยตะกร้าด้วยนะคะโอ้ยไม่ไหวค่ะคุณยายค่ะวันนี้กล้วยเยอะเหลือเกินค่ะ เอาอีกถุงหนึ่งค่ะแต่ว่าถือกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
ได้
โอเค
ให้ลูกกินก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวให้กินก่อนนะคะกินก่อนนั่งลงนะนั่งลงนะ
นั่งลงมีมารยาท
นั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ
นั่งลงก่อน
โอ้
มีมารยาทนะลูกนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงสวยๆ
<laughs> นั่งลงแบบน่ารักน่ารักโอ้ยวันนี้กล้วยเยอะเหลือเกินค่ะแม่แม่ใจละลายเลยนะคะใจละลายเลย นั่งลงก่อนนะลูกนะ วันนี้คือผลไม้เยอะมากเลยนะคะแม่แม่ FC ใจละลายละรานตาไปหมดเลยค่ะโอ้ยอยากจะเหมาทั้งร้านเลยนะคะ นั่งลงนะนั่งลงนะ นั่งลงนั่งลงนั่งลง นี่ค่ะ <laughs> โอ้ยไม่ลืมตะกร้าใส่ตะกร้าให้หนูหน่อยค่ะพ่อจ๋า
อุ้ยน้ำ
น้ำอะไร อ๋อน้ำหยด <laughs> น้ำฝนนะคะแม่แม่นี่ โอ้ยคุณยายก็เอามาให้อีกค่ะแม่แม่ถูกใจมากเลยไม่อยากไปเลย นะคะ วันนี้นี่ของกินเยอะเยอะค่ะแม่แม่อันแดงๆบนหลังเขาถูต้นไม้มาเมื่อกี้นะคะต้น อะไรนะ เมื่อกี้แหละนะคะ โอ้โห กินเยอะเลยวันนี้ปาโทนะกินไม่ทันหกแล้วนั่น <laughs> มีในตะกร้าด้วยนะคะแม่แม่ พ่อจ๋าเก็บไว้ให้โอเคค่ะไป นี่ไปแบ่งพ่อแสนด้วยนะคะ <laughs> ไปเลยค่ะแม่แม่ ให้แต่ได้กินค่ะให้แต่ได้เห็นว่าได้พ่อได้ซื้อของกลับไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะแม่แม่ถึงจะยอมนะคะ ถ้าไปมือเปล่าไม่ไปอีกนะคะ <laughs> ให้แต่ได้มาค่ะวิ่งมาแล้วรู้เลยนะคะ นี่ขอบพระคุณคุณยายนะคะคุณยายผู้ไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะ ฝากกล้วยไปให้อ้วนๆค่ะป้อนเมื่อวานแล้ววันนี้ป้อนเพิ่มอีกนะคะเดี๋ยวในไลฟ์สดเดี๋ยวจะป้อนอีกนะคะแม่แม่เพราะคุณยายฝากไว้ 1,000 คะแนนนะคะดูคาบไว้เลย <laughs> คาบไว้เลยนะคะ จะไลฟ์สดขายผลไม้อ้วนๆวันนี้น่าจะเป็นช่วง ที่น้องพราวนอนนะคะแม่แม่ <laughs> บอกช่วงเวลาไม่ได้น่าจะ ช่วงเที่ยงแหละนะคะ
นะครับ
ทำไมช่วงเที่ยงก็จะเป็นรอบ5 โมงเย็นเลยนะคะแม่แม่ โอ้ถือตะกร้าไม่วางเลยนะคะ คนเก่งๆของอาแม่
ดีๆก็สู้ๆจ้ะ
<laughs> ไปถูต้นนู้นไหมล่ะลูก โอ้โหโอ้โยนตะกร้าเลย <laughs> ได้เด็ดหญ้ากินโยนตะกร้าเลยค่ะแม่แม่ <laughs> ถูต้นนี้จะหักของเขาไหมล่ะตาอ้วน
ไปถือนู่น
หักของเขาลูกเพราะว่ามันใหญ่มันเล็กนี่ต้นนี้ดีกว่าตาอ้วนต้นนั้นไม่ค่อยไม่ค่อยมาตรฐานนะคะแม่แม่ เพราะว่าต้นมันเล็กค่ะกลัวจะหักของเขานะคะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ มาเลยจ้า ตาเออุ้ย ไปโดนน้ำ บ้านคุณยายมาเมื่อกี้เปียกข้างหน้าด้วย เป็นหมีแพนด้าเลยค่ะแม่แม่ หมีแพนด้าค่ะว่าน่ารักนะคะ ถูต้นนี้บอกถูก็ถูก่อนลูกจะแป๊บนึงแต่หญ้าเขาไปกินไม่ได้นะ
เออย่าเขาลูก
กินหญ้าเขาไม่ได้นะลูก อ่ะถูตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะพ่อจ๋า จักแวบหนึ่ง คนอยากถูเนาะ เดี๋ยวถูก่อนนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ต้นนี้นี่เขาจะเดินผ่านไม่ได้เลยนะคะ แม่แม่เป็นต้นพุทรานะคะเนี่ยค่ะ
ได้พี่จ๊อบเลยจ้ะ
ต้นพุทราเปลือกตรงต้นเนี่ย มันจะ
หยาบ
แข็งแข็งหยาบหยาบเปลือกหน่อยนะคะ แล้วเขาก็เลยชอบถูค่ะ บาย ใจมาแล้
เฮ้ยเฮ้ย
ว โอ้ยมองเราเลย <laughs> นะคะแม่แม่ดูอ้วนๆมากเลย ไป ไปลูกไป
เยอะเยอะเยอะ
หนูไม่อยากกลับบ้านอีกแล้วนะ
เก็บ
นะหนูไม่อยากกลับบ้านนะทำยังไงดีทีนี้
เยอะเก็บเยอะจ้ะ
ไม่อยากกลับค่ะแม่แม่หนูไม่อยากกลับบ้าน แล้วนั่งหดตัวค่ะโอ้โหตัวเล็กตัวน้อยมาก
แน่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 
นางกลับบ้านลูกนี่ ต้องมีสิ่งนี้ค่ะแม่แม่ FC เมื่อกี้พ่อไม่ได้โชว์สิ่งนี้นะคะ สิ่งนี้ที่ว่านั้นก็คือถุงกล้วยนะคะแม่แม่
ปะปะปะ
<laughs> จะเปียกๆเลยเพราะว่าเมื่อวานฝนหนักค่ะแม่แม่ FC ฝนหนักนะคะ ดีจังเลยค่ะ ชอบมากเลยฝนตกนะคะ แล้วก็ตกเป็นตกช่วงกลางคืนด้วย ถ้าตกกลางวันเนี่ยก็อย่างว่าแหละเนาะค่ะแม่แม่มันทำงานไม่ได้นะคะ เพราะว่า งานเราเนี่ยมันงานกลางแจ้งเขาจะไปเล่นทรายตรงนี้เขาเคยเล่นทรายไง ดูค่ะจำได้นะคะ เขาเคยได้เล่นทรายตรงนี้ดูค่ะแม่แม่นี่ และทรายคือมันเย็นด้วยนะคะ
ไปอาบน้ำไปลูก เอาทรายใส่ตัวแล้วไปอาบน้ำไปจะได้ถู
<laughs> อาชายใส่ตัวแป๊บหนึ่งพ่อจ๋ามับ มับ มับไม่ไปหรอกเขาจะเล่นทรายตรงนี้เอาถุงออกโอ้โห นอนลงเลยค่ะ ถ้าแม่แม่จำได้คลิปวันก่อนหรือเปล่านะคะ ที่ลูกนางเขาเล่นทรายตรงนี้วันนั้นฝนยังไม่ตกเนาะค่ะ วันนี้ฝนตกและเย็นเลยจะเอ
เฮ้ย
จะเอ เฮ้เฮ้ จะเอ เย คนเก่งคนนี้ค่ะดูพี่มินนี่ค่ะแม่แม่ แล้วดูพี่มินนี่นะคะ
อย่าตัว
<laughs> ไม่สนใจใครทั้งนั้น
มาอันแก้วตัวนี้ได้แบบตัวสว่างหรอเด้
<laughs> ไม่สนใจใครทั้งนั้นค่ะ ป่ะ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 มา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 เห็นแลมโบ้เห็นแลมโบ้
เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ลากเส้นไม่ปะเลย
จะโยนแลมโบ้แล้ว เอ้ยโยนตัวเองก่อน เดี๋ยวพ่อดุนะคะ ถ้าโยนแลมโบ้ปุ๊บโดนดุเลยนะคะแม่แม่ ท่านั้น ทางออกที่ดีที่สุดก็ต้องโยนเข้าตัวเองก่อนนะคะ ป่ะ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่ะ ตึนตึน พ่อแสนอยู่ทางนี้นะคะ ตอนนี้เช้ามากเพิ่งเก็บ อืดๆของลูกๆไว้ในรถนะคะ เปิดน้ำแล้วบอก โอเค แป๊บหนึ่งนะคะ ฮึบอึ๊บโอเค ฉีดน้ำให้อ้วนก่อนค่ะแม่ๆ ว่าจะฉีดออกไป ร้านยายเมื่อกี้ก็รู้อยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องเปื้อนเหมือนเดิม <laughs> ก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวกลับมาค่อยอาบน้ำให้อ้วนแล้วกันเนาะค่ะ ว่าฉีดไปอาบไปกลับมาก็ตีลังกาเหมือนเดิมนะคะ นี่ก็ให้อ้วนเขาผ่อนคลายจักแวบนึงค่ะ ได้ถูเนื้อถูตัวนี่เขา ชอบมากเลยนะคะ แม่ๆแบบนี้เนี่ยค่ะ
อย่างเงี้ยเรื่อยมา
อากาศเย็นๆแล้วเขาได้ถูเนื้อถูตัวได้แบบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะคะ ส่วน พ่อแสนก็เหมือนน้ำมันไม่ไหลแล้วนะตาอ้วน เดี๋ยวต้องดูอีกก่อนนะคะ แม่ๆยัง คือมันต้องดูทุกวันเนาะค่ะ ว่าวันไหนหยุดวันไหนมาบอกตรงๆเลยก็ไม่ได้ แต่ว่าเหมือนไม่ไหลมาวันสองวันแล้วนะคะ น้ำมันตกมันของพ่อแสนค่ะ น่าจะใกล้จะได้ออกเดินเที่ยวด้วยกันแล้วหรือเปล่ามารอลุ้นกันนะคะ แม่ๆ อ่ะ หมุนกลับมาดูน้องอ้วนค่ะ น้องอ้วนค่ะ <laughs> น้องอ้วนจ๋าลูก มาทั้งนี้มาลูก <laughs> ไปแล้ว ดูพุงหาพ่อแสนแล้วบออาบน้ำยังไม่สะอาดเลย โอ้เนอะ น้องพราวรอกินข้าวแล้วค่ะแม่แม่อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากแม่แม่ช่วยสนับสนุนป้อนกล้วยกับย่าอ้วนด้วยนะคะ ถ้าไม่เจอกันตอนเที่ยงมาเจอกัน5 โมงเย็นนะคะ แม่แม่ FC ขอบพระคุณทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้อ้วนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ